ในคลิปนี้ครับผมจะพูดถึงคำศัพท์ สาม คำแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมัน ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้กล้องให้เก่ง และเป็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับคำศัพท์ตัวแรกนะครับคือ f-stop หรือค่า f ค่ารูรับแสงนะครับ นี่คือคำนิยามเดียวกันครับ รูรับแสงนะครับคือรูที่จะเปิดปิดในการที่จะให้แสงลอดผ่านจากตัวเลนส์เข้าไปสู่ตัวกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือค่าแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ เพราะนี่คือค่าหลักที่เราจะใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพครับ ค่าที่ สอง ที่เราจะต้องรู้จักก็คือ speed shutter ครับ หรือความเร็วชัตเตอร์นะครับ ความเร็วของชัตเตอร์ก็คือความเร็วในการจับภาพนั่นเองครับ ถ้าเราต้องการถ่ายภาพสิ่งที่เคลื่อนไหวแบบรวดเร็วนะครับ เราก็ต้องใช้ speed shutter ที่สูง แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพที่ตัวแบบนะครับหรือสิ่งของที่เราต้องการถ่ายไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรรวดเร็วนะครับ เราก็สามารถใช้ speed shutter ที่ต่ำได้ ทีนี้เราก็ต้องศึกษานะครับว่า speed shutter สูง ให้ผลยังไง speed shutter ต่ำให้ผลยังไง เพื่อให้เราเข้าใจในเรื่องของการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นนะครับคำศัพท์ที่ สาม ที่เราจะต้องรู้คือ ไอ เอส โอ ครับ ในทางการถ่ายภาพนั่นคือค่าความไวแสงครับ ถ้าสำหรับผมเองนะครับผมเข้าใจง่ายๆคือ ไอ เอส โอ ยิ่งสูงนะครับ ภาพยิ่งสว่าง ไอ เอส โอ ยิ่งน้อย ภาพยิ่งมืด ผมจะทำความเข้าใจเรื่อง ไอ เอส โอ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่ง ไอ เอส โอ สูง สิ่งที่ตามมามันก็คือในเรื่องของการเกิดสัญญาณรบกวนได้นะครับ และนี่คือ สาม คำแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้กล้องให้เก่งและเป็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ สาม ค่านี้คือค่าหลักที่คุณจะต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้กับมันครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจและกดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ